กิจกรรม
ครับ 1 2 3 4 5 พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้
เจ้าคุณพระภาวนาสุตาภิรัตน์นะครับกำลังดูญาติโยมที่กำลังลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะได้ปล่อยในงานอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ 53 ปีนะครับ นี่นะครับนี่ แต่ว่า <laughs> น้ำมันเริ่มจะลึกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ เด้อนี่นะครับญาติโยมสามเณรน้อยนะครับนี่
บ้านอื่นเมืองอื่น
สามเณรน้อยก็เล่นปลาไปเลยนะครับนี่ส่งไปทางน้ำเลยนะครับ เด้อ ตอนแรกก็ยกอยู่นะครับ แต่พอ รถ10 ล้อคันที่2คันที่3นี่ยกไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ต้องลอย ไปตามธรรมชาตินะครับ เด้อ คนมาถ่ายรูปก็ลงน้ำลึกไม่ได้นะครับนี่ ต้องเลาะไปตามฝั่งเอานะครับ เด้อนะครับ นะครับลูกหลานนักเรียนนะครับ มาช่วยลำเลียงปลานะครับ ไม่รู้ว่านับได้กี่ถุงแล้วนะครับเนี่ย พระอาจารย์ไพฑูรย์นะครับนี่นะครับพระอาจารย์มหาไพฑูรย์นะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ เรียนหนังสือด้วยกันนะครับเนี่ย สาธุอนุโมทนานะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับกำลังช่วยกันลำเลียงปลานะครับ โอ้ หนทางนี่เละเลยนะครับ
ได้รับความสุขได้รับความเจริญ เจริญด้วย
ขออนุญาตผ่านก่อนเด้อ นี่นะครับญาติโยมกำลังลำเลียงปลานะครับ มาเพื่อจะเตรียมที่จะปล่อยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตาภิรัตน์นะครับ นึกถึงทางเกวียนเมื่อ 30 ปีก่อนเลยนะครับเนี่ย โอ้ เด้อนะครับญาติโยมนะครับกำลังลำเลียงปลานะครับ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบอกว่ามาถ่ายรูปญาติโยมนะครับ ที่กำลังลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะปล่อยด้วยเด้อนะครับ นี่นะครับนี่ แต่ว่าหนทางมันค่อนข้างจะเละนะครับ สงสัยได้บุญคนละล้านคนละล้านนะครับ กลับบ้านนะครับ สาธุอนุโมทนาขอให้ร่ำให้รวยให้รวยถูกหวยทุกงวดเด้อโอ้ย สาธารณสุขอำเภอเนาะ สาธุสาธุสาธุ
มาร่วมทำบุญ
โอ้สาธุอนุโมทนาเด้อนะมาร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเนาะ ขออนุญาตถ่ายภาพรวมกันหน่อยเด้อนี่เด้อภาพจริง ๆ เลยเด้อนี่ โอ้ สาธุสาธุสาธุ เอาได้ภาพหมดแล้วเด้อ ได้ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเด้อ ขออนุญาตเด้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ บอกว่ามาถ่ายภาพหน่อยนะครับ
คนชมมากนะสถานีวัดเขานะ
เด้อนะครับ แต่ว่าหนทางค่อนข้างจะเละขอให้รวยให้รวยทุกคนเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ถูก โอ้ อันตรายนะครับเนี่ย
อันนี้จะถ่ายทอดสดสถานีวัดเก่าสันติสุขนั่นนี่นะ
สิไปถ่ายไปออกวัดเก่าเด้อภาพนี้เด้อ นะขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับญาติโยมนะครับ เตรียม ที่จะนำปลาไปปล่อยนะครับ แต่ว่าด้วยหนทางนะครับ
ระวังดีๆด้วยถ่ายภาพ สิถ่ายภาพเลยเมื่อนี้
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อบ่ได้เลี้ยวเบิ่งหน้า บ่ได้เลี้ยวเบิ่งหน้าโยมได้เลี้ยวเบิ่งแต่ทาง นี่นะครับหนทางเป็นแบบนี้นะครับ เด้อคงจะมี ภาพพิเศษแต่ปีนี้นะครับ
ตั้งแต่ถ่ายทอดสดมามีครั้งนี้นะ
คงจะมีครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เด้อนุ่นรถ10 ล้ออยู่ด้านหน้านุ่นนะครับ เด้อพระเดชพระคุณเดินนำหน้าไปแล้วนะครับ จะนำไปให้ญาติโยมทางวัดบ้านกระบอได้ดูได้ชมนะครับ ผู้ที่ไม่มีโอกาสได้มา ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ อายุวัฒนมงคล53 ปีพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ แต่ว่าหนทางมันลื่นเหลือเกินนะครับ ทางสวรรค์นี้ลื่นเหลือเกินนะครับ อย่าสิปีนเผาลงหวังนี้เด้อ ขอให้รวยให้รวยทุกคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ โอ้ พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับ ผมย่านแต่มื่นผมก็เหลียวเบิ่งแต่ทางแล้วเนาะ โชคดีที่กล้องไม่ถ่ายตัวเองนะครับเนี่ย
มาถึงกล้องมาถึงก็ดีหมดถุงสุดท้ายก็ดีนะ
อ๋อสาธุอนุโมทนาเกือบไม่มานะครับ นี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับนำพาญาติโยมนะครับ เตรียมที่จะปล่อยปลานะครับกำลังลำเลียงไปนะครับ โอ้นี่นะครับหมดแล้วนะครับรถ10 ล้อคันใหญ่เลยนะครับ โอ้นี่ เหลืออีกคันหนึ่งบ่ ถ่ายภาพย้อนหลังนะครับนี่ กว่าจะเสร็จนะครับ เหลืออีกคันหนึ่งบ่นี่
เหลืออีกคันหนึ่ง
เหลืออีกคันหนึ่งเนาะ ขออนุญาตผ่านไปทางนี้หน่อยเด้อ เหลืออีกหนึ่งคันเนาะ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับเนาะ เด้อนะครับ แต่ว่าทางบุญไม่ธรรมดาเลยนะครับ รถ10 ล้อคันใหญ่เลยนะครับ นี่นำปลา มานะครับโอ้ กับผมอาตมาภาพตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ
ทั้งหมด 6,000 ถุงถุงละ100 ตัวก็ 600,000 ตัว
600,000 ตัว 6,000 ถุงถุงละ100 ตัว 600,000 ตัวนะครับปลา 600,000 ตัวนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเด้อ
6 ล้านตัว
6 ล้านตัว อ้าวสาธุอนุโมทนาเด้อ